เช่นเคยนะครับ
สวัสดีครับมือนี่เล็กน้อยวัยรุ่นมาหาครับมือนี่
ครับ
ครับผมมาจากทางใดเนี่ยกรมราชเส
มาไหนเราครับ
กรมราชเส
ไปอัน
เดี๋ยวพาไปซื้อตำปลาครับมือนี่ มาเยี่ยมหอดตรงไหนตรงหน้ามือนี่ ไปไปไป
ไปอันปะ
ครับครับ
ขึ้นขึ้นได้
ครับผมโอเคโอเค โอ้ ครับขึ้นรถคันไหนคันนี้วะ โอเค โอ้
มาเลยมาเลย
ไปเลยครับ
โอ้ตีนถึงเสีย
โทษโทษโทษ อ่ะไป
ไป
ไป
ว่าไงครับไอ้
ตำปลาในบ้านครับ
ไปไปออกซ้ายไปออกซ้ายไป ไปแล้วบอกก่อน
รถเบื้องล่างรถเบื้องล่าง
จะสิเบรกได้ไหม
โอ้ยหวานแล้วเนี่ย ร้านขายตำป้าบ้านเกิดผม เออ โอ้ย
เอาตำปลาครับเอาสองตัว
อ่ะแนะนำมาซื้อร้านนี้แหล้วในบ้านเกิดห้องนี่ละมันแซ่บอยู่ ซื้อรถ <laughs> โอ้ FC มาไก่หลายคนเนาะ
ครับมักมัก
ครับผม
จ้าตำรวจกับ
ฮะ
รีวิวทางนั่นน้ำแน่
รีวิวร่างกันเนาะโอ้ ร้านอาหารตามสั่งเนี่ยตรงข้ามทั้งคนกันเลย โอ้ ฮะ อันนี้ร้านนักเจ๊กด้วยนั่นนะครับผม
ไหนไหน น้ำแข็งแข็งนะครับ กินเปล่า
อุ้ย
แม่ห้าบาท ไปก่อนดิมึงเอาหัวกูคืนมาเลย ที่นี่กินกินเนี่ยมาร้อยหนึ่ง แม่ครับประทายนะผมจะต่อยคนขับ
อืม
บอกขึ้นหัวครับผม โอเค
อันนี้ตำให้น้องเขาเล่นมาเนี่ย
นั่งจ่าเลยสอง
อ๋อครับครับ รีวิวร้านอาหารตามสั่ง <laughs> อันนี้ร้านอาหารตามสั่ง ครับอันนี้ครับเป็นร้าน นี่แหละครับในบ้านเกิดผมครับบ้านสว่างอารมณ์ เขาเอิ้นภาษาไงปากทางเฮียนะ <laughs> มันอยู่ไกลบ้านเฮีย ร้านนักเจ๊กครับผม เออ แม่ค้าคือบอกว่ารีวิวดีแท้แม่ค้าร้านส้มตำ เปิดตะดวนแล้วบ่
เปิดสี่เดือนนึงแล้ว
โอ้ท่านไหนมาซื้อจ้าเที่ยสิมาอุดหนุนดอกกันว่าก็ได้ <laughs> เออ โอ้ยก็อุดหนุนเขาล่ะเป็นหน้าเป็นอากันก็เนาะ เออ โอ้เป็นคนมากินรู้ติแล้วนะตะเกียก
เอ้ยก็พ่นกันเรื่อยๆ
โอ้ครับอันนั้นตะกี้เห็นขายอยู่ไอ้นางทางพยานพยาบาลเนาะ ขายก็ไม่ว่าเศร้าขายเลยที่ป้า
เจ้าแต่เขาสิ่งเขาแล้ว
น่า เอาเสียงแล้ว <coughs> โอ้ สมพ่อเลยแม่ตะกี้เห็นขายของมันไกลไปนั่งไทยอยู่คนคือเบิ่งหลายอยู่อันนี้เฮ็ดหยังนี่ผัดกะเพรากุ้งติ
แม่เราทอดไข่ไข่เจียวกุ้ง
เออผัดอ๋อ
ไข่เจียวกุ้งก็มีแล้วแต่คนสิสั่ง
อ๋อไข่เจียวกุ้งโอ้
หลายหลายอย่าง
อืม แล้วตรงข้ามร้าน ครับตรงข้ามร้านนั่นตำปลานี่ครับ ร้านตำปลามื้อนี้ FC มาเยี่ยมมายามหลายเด็กน้อยวัยรุ่นนักเรียนครับ ก็เลยพาเขามาในบ้านนะ ขี่ไทยมาจากบรรยากาศตรงนี้ตรงหน้าบ้านผมมาหอดพี่ไปแล้วครับเห็นเส้นทางครับโอ้กำลังก่อสร้างอยู่ บ้านว่า ในบ้านเกิดผมกับบ้านกับว่าไงปานไหนหรอกครับตอนนี้เขาเอิ้นบ้านสว่างอารมณ์ ขึ้นไปพุ่นก็เป็นบ้านปากทางที่เจริญครับ เอิ้นคำเนียงว่า ปากทางเฮียแหละแต่ว่าเพราะว่ามันไกลบางเฮียขึ้นไปนี่ก็เป็นบ้านของเฮียครับขึ้นไปทางนี้เอ้ายังครับพี่ฮะ
อันนี้แม่นอันบ่ครับเนี่ย
แม่นครับแม่นเอ้าคือมาพ่อผมอีกแล้วนะพี่ FC ใช่ โอ้แม่นแม่นครับผม มาพ่อแต่ FC แล้วพ่อแม่น้องโอ้ อืม ย่านอยู่ในอำเภอบ่น้อง
บอครับอยู่ในหลืบครับในหลืบในหลืบ
อ๋อ อ๋ออยู่ในน้องอำเภอ
อยู่นอกอยู่บักไกลเลยครับ ไม่จะเป็นสร้อยลงไป
แม่นอยู่บอกไกลครับ
อ๋อที่อืม
อยู่อีกบักไกลครับ
ครับอืมป้าขี่รถมาเรื่อยเลย
แม่ครับ
ขี่รถมาป้าพวกตัวมาเส้นตรงทางกันเนี่ยบ่หรือทางกันพระธาตุยาคู่บ่
ไหนพี่
มายัง
บ่ครับ
ทางย่างตลาดเลยครับ
ว่าทางตลาด
แม่
ทาง
หรือว่าตรงมาออกมาจากทางบ้านหนองเปียนซะดอก เพราะทางนั้นมันไปทางกรมราชไสได้
ว่ามันมีตำรวจหลาย
อ๋อ
นี่แหละโอ้ยทางอย่างนี้
อืม
ปลอดภัยกับเหี้ยเลยพี่
อืม
ตอนกลับ ระวังเข้ากับบ้าน
อืมครับ
เอาเพชรป่ะจ้ะ
บอเพชรมากเลยจาก
สองโคกเนาะ
นะครับ
อ่าตามใจ FC นั่นละ FC มักเผ็ดบ่เผ็ดก็แล้วแต่เพิ่น
กินบ่ได้หันจมผมดิ โจโจ้
แต่ว่าอ้ายกินได้ อืม
สิไก่ย่างผมก็เคยไก่ย่าง
เออ
ตามน้ำบอกเลยต้องไป มัมวะ อยากวะ น้ำเด็ก
กูรวยนะโยไม่กิน
ก็ฟันหรอก
มังมังมังตำ
อืม
แข็งกายนี่หรอ
ปลา กินแข่งกันแล้วว่าเป็นแต่เดียว
โยก แม่งอ๋อมันยังปวดไหลวะ ตีวะ
ขอเดี๋ยวกูไทยเดี๋ยวกูไทยไป
เดี๋ยวมันเก็บอันขอเลยนะ
ผมว่าจะตกหลุมนะ
ไหลเขาเลย อันอัน
ฮะ
ไม่ไม่ซื้อน้ำไปกินหรอ
ไว้พี่ ไม่น้ำเปล่าไม่
ไม่น้ำเปล่าแล้ว
ปลาตำน้ำกว่า
นะครับ อยู่บ้านมีน้ำบ่
ต้นไป ไปไป ฮะไปไป
น้ำบ่ น้ำเปล่าไหมนี่นี่ไหมบอแมน
นี่ดิหมดเลย เอากัน
อยู่
ไปเลยสั่ง
นี่อยู่ในบ้าน
ไม่ใช่ใจใจ
อะไรกันอยู่แล้ว วันนี้
เอาไปแคหมู
เมื่อนี้มีบักเมื่อนี้คือสิมีบักหอยเนาะแม่ค้าเนาะ
ไอ้ครับจุดนี้ไอ้ ไอ้ที่ทะเลมีเซเว่นบ่ไอ้อันที่ทะเลมีเซเว่นบ่ครับ
แม่นจ้ะ
เซเว่น
แม่ครับ
ว่ามีมีแต่พิกซี่
ไม่ใช่ครับ
เดี๋ยวนี้ปั๊มมันเด้อ
ปั๊มน้ำมัน โอ้ร้อนน้องขาย
ไอ้ของ สามสิบบาท
ตื่นไหมฮะ
ผมก็ไม่ซื้อด้วย
เอ้ยไปกินนะผมกินบ่อยๆอ่า
เอาไหม
ทุกคนหาอะไร
น้องฟองไปทุกคน
นะครับ ผมกับ
มาครับเก่งเลย
เราเบา
เออกูที่ถูกออก
โนเอาจากขวดไหม
แล้วลองได้กี่ห้องบาทอะไรกิน
พี่
ไอ้อัน
ฮะ
บ้านเจ้ามีน้ำบ่
บ้านน่ะ น้ำกินบ่
นะครับ
มี
น้ำอาบได้
โอ้ยไอ้ไม่อาบปั๊มมันเลย
โอ้โห
ประหยัดประหยัด
สะดวกสะดวก
สบาย
เดี๋ยวเฮ็ดเงี้ยนใหม่ก่อนเลยไหม
ไม่หนึ่งกูคอกันนะ บอกแล้วไหม
เอาตอนนี้
แอนนี่นำไหม คือคืออยากมากินในเกม
น้ำ น้ำใส่กรอกอันเน่าเนี่ย
คนละบาทก็คนละสิบ สามสิบ ครบแล้ว
ไม่ดีว่ะ
พี่ไอเสียเลย
กูถามเขามากูเห็นอยู่กูว่าท่วงแล้วนะ
นี่
มาเลย
นี่เนี่ยนี่เราบอกเออป่าเลย
มาดิโอเค
อายุมีเสียว่านี่ไป ใส่หมวกไปผมแม่งเงินเปียกเลย
ไอ้อันอยู่พ่อรางแปลกเลย
แม่
ตอนนั้นนั่งไม่กินอยู่
แม่เป็นตาปลา
อยู่ไหนอ๋ออันนั้นนั่งไม่กินหรอกไม่รู้เลย ลองมึงเลยลองลอง
แม่นคือน้ำมัน
นะ
แม่นคือน้ำผมบ่
ก็แล้วแต่
ผมพาสิ่ง
โอ้ยเอาแม่นั่งเรียบร้อยละ
ได้ไป
ตำปลาเขาสองถุง
เป็นร้อยค่ะ
ร้อย
โอ้ย
เอาอีกป่ะ
โมแมนโมแมน
ร้อง
แปดสิบเป็นร้อยสิบบาท
ร้อยสิบ
เอาบ้านได้อีกสิบบาท
เอาเอาอีกไหมเอาน้ำอีกเปล่า ได้น้ำเปล่าไปแน่เพียมเพียม
เอา
เพียมสิบบาทเพียมซื้อน้ำเปล่าเนี่ย
แล้วกด
เอา
ซื้อยูวิซี่
เอาอีกวะโดนน้ำเปล่าสามขวดนะครับก็เอาเพิ่มอีก
เอาอีกว่ะเอาเพิ่ม
ตอนแรกมีแล้วตอนแรกมีแล้วสามขวดแล้วก็เอาเพิ่มอีกดิให้มันครบคน นี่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  นี่คือน้ำผมป่ะ
ได้
ครับผม
ไปอันนั้น
กูด่ามันครบก้อนกูยังโจ๊กกูไม่สมอง
เรียบร้อยครับกินที่บ้านเนาะ
วิ่งครับ
สวัสดีครับผมมาหอดบ้านแล้วครับบัดนี้
ครับสวัสดีครับ
ครับมาหอดบ้านแล้ว กินตำปลาครับบัดนี้อันขอบทุนขอบใจน้องๆเขาครับมาเยี่ยมมายามมื้อนี้ก็ต้อนรับเช่นเคยครับผม อ่ะ ต้อนรับต้อนรับทุกคนแหละครับวันนี้มาเยี่ยมมายามอ่ะได้น้องกันนี่แกกินนะซื้อตำปลาแล้วครับบัดนี้ อ๋อ
สวัสดีทุกท่านครับพ่อมีพี่น้องปองไปสุขุทุกคนนะครับ พบกับ
สวัสดีครับผม
ครับ
อ่า
นี่ครับเออบางท่านี่ ปีต้นไม้ปีนต้นบ้านแน่นะครับ เอ้ยบางนี่ อยากกินด้วยนะครับบรรยากาศกัน
แกะแกะแกะเลยน้องๆนะ
แกแกครับแก
แกะแกะแกะนะครับ ครับ
ผมปู
นี่เลย
ครับ
ครับตัวตึง ตัวตึงพระนครนะครับมันอันนี้ตัวตึงย่างตลาดคนนี้ครับ
ครับผมโอ้ย ตัวตัวดังตัวดังตัวตึงเดียวให้เขา
ครับผมผมกับตัวดังตัวตึงเหมือนกัน
ตัวดัง อืม เดี๋ยวลงมาเลยเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวนะครับอ่ามาเด้อครับเด้อนี่ ไม่เหมือนตรงไหนเอาปากกาวงไอ้สัตว์ อืมมา
สวยเหมือนกันครับ
อ๋อตับตับปลา
อืมปูดงไง
เอ่อเป็น
มามามาเดี๋ยวกินนะกิน
ตำปลาบ้านเกิดแน่อันนะครับนี่
เออ
ป่าจะแค่นี้แย่งซีนอ่ะ
ว่าเป็นซองกลัว
ผักบุ้งครับจัดใส่เออ อ่า
นายโอมพากิน
กินกินกินอันนี้โอ้ยมีหอดกับ
โอ้
บ้าโอมบ้านหนองกลุ่มนะครับ
ปูนะ ปูก็ยังมี
ประเดิมมันประเดิมประเดิม
ไอ้โอมเราเป็นมนต์ดำแม่
อืม
มันดำบุกะเปิด ก่อนกันเงียนจังเลย เฮ้ย มาจ่ายตังค์กันเมื่อกี้
เออให้ก่อนเลยให้ก่อนเลย เดี๋ยวค่อยเข้าไป
เงี้ยปูดงไง
เดี๋ยวของหวานเขาเดี๋ยวของหวานเขากินเดี๋ยวไปได้กิน กำลังกินอยู่วันไหน
ก็นะส่วนเดี๋ยวส่วนนี้อีกก็ได้ ที่มีส่วนขึ้นหน่อยเดี๋ยว
คือคือเข้ม
เดี๋ยวแป๊บนึง
กินน้ำมั้งครับ
กินอะไรมาแบบแสบด้วย คือเข้มเหรอวะ
เอาไอ้พักแก้มไม่พักแก้ม
แม่
ฟังยังอีกเดี๋ยวดิ
มึงหยาง
พักแม่งยังเหรอ
ตากล้องกูไหม งานท่านได้กินอยู่ ไม่ซอยเอาซอยเอา
มาครับ
โอ้นี่
เอา
ตาจรวดไปเลย
กินกินมาเวลาคือว่าคือนั่งคือว่ากิน
ก่อนเลยครับ
ก่อนก่อนเลยครับ
ก่อนมาเลยเด้
เดี๋ยวของหวานเดี๋ยวของหวานเขาเก็บไปได้กินสักหน่อย
เอา ออกก่อนก่อนหัน
มีของหวานมันในห้องไหม แอนมีแบบม่วงไว้
ม่วงบ่เกิดได้น้อง
เอาสาววะแน่ เอาสาววะ สาวโรงเรียนกูมาใส่ไหม
เอาเลย หลายคนบ่ล่ะ
ไปครับ
แนะนำสาวหมี
แนะนำสาวอื่นครับ
สาวอะไรนะ
โคตรงาม
สาวไผ่ครับ สาวไผ่บ้านนั้นให้
สาวอาหรับ นาตาลี สาวนาตาลี
เกียจัดเหรอ กูได้สั่งว่ะ จำได้ว่าของ
แม่อ่านจัง
อีเหี้ยมดกัดกู แม่งไม่ใส่วะ เต็มกูเลย
เหงื่อแตก
เป็นไงครับอันตะป้าบ้านเกิดผม
ได้ไหม บ้านเกิดได้
ไอ้ฟ้าไหนบอกว่าอิ่มหรอวะฟ้าไหน
เพชร
ฟ้าไหนบอกว่าอิ่มหรอวะ
เอาขึ้นจังหวัดบ่ผิด
ฟ้าไหนบอกว่าอิ่มหรอวะ นี่เขาดินี่เขาคงไม่
เอาไอ้ต้องออกวะนี่
เอาวะนี่ก่อน
อืมว่าเขา อืม
เอาอันนี้อันมันความจริงไว้อันที่อันเขาเจ้าว่าอันไอ้พาผู้หญิงมาหนีไหม ฮะไอ้อัน
งานอยู่วะ
งามบ่
มันหลุดฉันหยด
งามบ่
คน บ่งามอย่างเหรอ มันสิได้อยู่
เดี๋ยวเจ้าเจ้าคือมากบัด
สมไว้ เจ้ามักเราอ่ะ
จะมียิ่งอย่างเนี้ยแล้วเอามาทั้งหลาย ครับ จอนจัดบ่จอนจัดเนี่ยแล้วบอกว่าเขาเฮ็ดคอนเทนต์ว่ามันว่ามาถ่ายคลิปคนเบิ่ง
เขาเขาเขามาแค่เขามาหลอกมันป่ะครับ
นี่ครับพี่
บอกว่า แค่ว่าเฮ็ดบ่บ่ไปจังซั่นเขาคอมเมนต์เป็นซั่น
หมดแล้วกู
หยิบไป
มันถือป่ะ
จำได้
ถืออยู่นี่ดิ
บนนี้หน่อย
เอาแม่
มาใส่มา
บอ ไปไป
ได้อันสีลงมาแล้ว
แสบแสบแสบเพชร
ธรรมดาไทยก็ลงเลยล่ะ
ครับผมจับเกินใต้ผมต้อง
พี่เอามาขอกลับลาไป
ไปไปเข้าเข้าไปเข้าไป
แสบดักแล้วครับแสบดักแล้ว
ไปวันเข้าไป
เข้าไปก่อน
มามาย้ายมา
เอ้าก็ออกไปเถอะ
แสบดักครับ
ตำปลาจวดจ้า
เจ้ากินข้าวอิ่ม กลับมา ห่างๆก็ได้ อ่าบางคน
ดีครับผมมาอยู่กับบ้านผมครับ
อืม แม่อันมาหาอยู่บ้านนะครับก็เลยแม่อันมาเลี้ยงตามป้าอยู่บ้านเกิดครับ
พี่
อืม ว่าไง
พี่
อืม เออทำแม่บ่บ่บ่ เออเดี๋ยวก็จะไปเคลื่อนต่อ
เงินไอ้ ไปเครียดนิดติ เออครับบ้านเนี่ยอัน เนี่ยก็ไปเฮ็ดบ้านเนี่ยก็ไม่ได้เลย โอนเข้าบัญชีผมเลยครับเดี๋ยวผมมาทำบ้านให้แก โอเค ได้ปะ
ลืมละ
อืมครับ
เบาดอนจวงด้วยนะครับ
เอ๊ะ
แซ่บดีครับ
แก่อยู่บ่เนาะ
ผมก้อนครับผมสุดยอดเลย
ในเงินห้าบาท โลเอาไหมเนี่ย
น้ำมาเห็นแม่
มันก็ไปว่างคุณก็ มันยังว่าเปื่อนฝากกันเขาเดียว เย็นทำเขายิงเขายิง มีคนมากวนดูครับ
อืม บ่ค่อยมีหรอกน้อง อืม
ตะกี้มีบ่
มันคนขี่รถผ่านไปผ่านมาฮะ
ตะกี้มีเรื่อยๆบ่
พี่มันก็บ่บ่ค่อยมีหรอก
ครับผม
เล็กหน่อยเข้ามาเข้ามาขอถ่ายรูปซิ
อ๋อผักบุ้งมีคือบอกผักบุ้งไม่กินน้ำ โอ้ยรอกันเพชรอยู่เฮ้ย
แบบไปเลยพี่
แน่นอน
ยาวอีกขอขอยาวอีกแน่นะอัน
ฮะ
ขอยาวอีกแน่
ยาวเนี่ย
ยาวต่ำปลา
เออ
กินสองสามคำเผ็ดแหละ จวดจ้าดมากเลยครับเนี่ย
อืม
คนดังๆนี้ไปมาหาเจ้าเนี่ย
ไอ้
อืม อะไรแล้ว
กัดเลย
เขาเจ้าเขาเจ้า
กันเกยที่สองไม่รู้เลย
ดัง
กันแสบอยู่กันไก่เห็นไหมอันกินบ่
เกยหน่อย
ขี่มาอยู่
เกยจะเท่าหยาบๆเลยนะ
แบบมีคนมานอนนำบ่ครับ
บัว
ไอ้มันขึ้นในอันวันผู้เดียวครับ
งาม
อืม
ห้องเปลี่ยว
มีเขาเพชรแมง
ใกล้ผู้นี้
ฮะ
ใกล้ผู้นี้
ไอ้นี่ละญาติพี่น้องไง
โอเคนะ
อ่าไปใจครับผม
เอาอะอันอันมันความจริงป่ะครับที่เขาว่าไอ้อันคบกับสาวลูกตาลไหม
ก่อนเอาตัวตัวจากมันบ่
จากเขา
เอามันคนมันคนมีบัตรประชาชนบ่ยัง
มีได้แม่นบ่
ฮะ
เดี๋ยวบ่มีบ่
ประชาชนบ่
เขาเป็นยังไงวะคือว่าเขาบ่มี
เดี๋ยวในวันเห็นมันยังคือว่างห่างอ่ะ ตวนมัน ตวนเขาเลยเลี้ยงเขาเขาเมื่อนั้น
ครับผม
เลี้ยงเขาเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวเขาเมื่อนั้น
ครับผม
บ่
ไอ้หลอด
บ่ไอ้ก่อนก่อนมาเห็นกันไหมก่อนไหม ก่อนมาเห็นไหมเห็นยางอยู่ข้างถนนไหม
โอ้ยตอนนั้นไปเห็นมันอยู่แกงดอนกลางที่เมืองกสิน
ไอ้ทำมาบ้านพี่บ่
ยางก็เลยส่วนมาหลินบ้านนั่น
ไอ้กับไอ้กับไปส่งคุณมานี่
ทรง
เราก็ไปส่งกันอยู่เลย
หัวมันนะมันพัก